<laughs> สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ทุกเรื่องราวมีเจ้าผู้เดียว
<laughs> หัวยังฟูอยู่เลย หัวยังฟูอยู่เลย
ครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาที่ฟังเพลงต่อกันเลยก็แล้วกันนะ
มาเด้อพี่น้องฝนไม่ไม่มีฝนแล้วนะครับ
ทำร้องสดร้องสดทุกเพลง สดทุกเพลงมือซิไม่ให้ยังกดกดลง
สด ไม่ก็ก็ไม่ก็นึกว่าไม่เห็นไม่เห็นซ้อมไง
งงผมงงผมอยากการผมคนเดียว
ซ้อมเพลงเดียวใช่ปะล่ะ
ซ้อมเดียวร้องเดียวดูจะซ้อมในแดนเซอร์ไม่ต้องไม่ต้องโอเคครับ
ไม่ไม่ไม่ต้อง งอ ได้
สวัสดีทีมเสื้อสีชมพูด้านนอกทุกท่านทุกคนเลยนะ โทรตามกันมาเยอะๆนะ
ป่ะได้ไปแต่งตัวกัน ผี
มันต้องอยู่หน้าแบบกันนี้ทั้งนั้นอ่ะ
พี่ตีเหรอ
ครับผม
แดนเซอร์เหรอแดนเซอร์แต่งหน้าแล้ว
นี่ครับ เอาเอาเอาได้บอกผมให้อาจารย์ยืนเ
ได้อ่ะอ่ะเป่าข้างบนนี้ใช่ไหมครับ ได้ได้ได้ครับ
อะไรครับพี่จูน
ไอ้แป๊บแป๊บหนึ่ง
แก้ชื่อด้วยนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ มีใครบ้างวะ อันนี้ไปกับพี่ใช่ป่ะ แต่งหน้าแล้ว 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 ใครอีกวะ เกตใครอีก
ใช่ป่ะเกตแอม
ใครอีก
เอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เกต
หนูพี่ด้าน
พิมพ์
สองเกตแอม
แต่งหน้าเสร็จห้าโมงออกนะ พิมพ์ ห้าโมงนะ ห้าโมงนะ ห้าโมงเราไปนู่นนะ
ไม่ทันไม่ไกลนะ ไปปะ
ต้องไป
แล้วหนูก็ต้องไปแต่งหน้าก่อนเลย
เอาแค่เปิดอย่างเดียวพอ ไป ได้แล้วพี่นู่นนแบ่งสมหวัง
ไม่ใช่ตีเบล
ลำเพลิน
เปาด้วย แต่ว่าเปามาช้าไม่ได้ออกรถก็ จะร้องสมหวังด้วยกันนั่นแหละสี่คนทั้งหมด
เอาไปอันนี้เป็นมีสปอนเหรอครับ
เออใช่ต้องมีสักวัน อันนี้เนื้อที่ไฮไลท์คือของตี ห้าโมงน้องรู้แล้วนะ
ก็คือร้องแทนเบียร์ด้วย
นะรู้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 
ใช่
แอน
หนูร้องแทนเบียร์
แอนบอกคนนี้ไปว่าห้าโมงนะ ไปะเรารีบไปแต่งหน้าดีกว่า มันมีอีกสองคนที่ยังไม่ได้แต่งหน้านะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ได้ ผมทำไปแล้วแต่สองวันที่แล้วเพราะว่างานยาวก็เลยไม่ได้สระ
สองวันที่แล้ว
<laughs>
ดีแล้วเนาะ ครึ่งชั่วโมงนะลูก
ไป เฮ้ยคนดูหกร้อยกว่าอยู่นะ
สวัสดีครับ ใครก็ได้ เติมพลังให้ผมที
ตามแบตมาเติมให้หน่อยไปแต่งหน้าที่ไหนดีวะทางนู้นไป หรือจะแต่งข้างบนรถ
บนรถก็ได้ไหม บนรถมีไฟสว่างมืดไหม
มันก็ไม่มืดเท่าไหร่นะ
เอาเราตรงไหนก็ได้เพราะว่าผมอ่ะจะได้แค่แค่
แก้ๆเอาก่อน โอเคครับอ่ะบอกให้มากันเยอะๆจะได้วาง
สวัสดีครับมากันเยอะๆนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะครับผมฝนหยุดแล้วแล้วก็ลานไม่แฉะนะครับข้างหน้าเป็นลานหิน นะครับผมไม่สำหรับใครที่กังวลเรื่องความเฉอะแฉะนะครับอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับไม่แฉะแน่นอน นะครับบอกเลยวันนี้นะครับสนุกนะครับผมแต่ว่า เรื่องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษไม่อ่าอันนี้ครับผมออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่า ด้านหลังเนี่ยกะเขาจะให้เข้าไหม นะครับผมก็เลย
แล้วเราก็ต้องทำเวลาด้วยเพราะเราต้องไป
เออเพราะตัวผมเองอ่ะก็ต้องทำงานแล้วก็ดูแลเรื่องโชว์หลังเวทีตอนนี้กำลังเซ็ตของนะครับผมแต่ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่กำลังมามาหากันนะฮะยังไงก็ อยากให้เข้าใจตีนิดนึงนะครับบางงานที่มันเป็นงานที่มันบิ๊กบิ๊กจริงๆไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสจริงๆก็จะบอกกล่าวกันนะครับผมเสร็จงานวันนี้ตีต้องรีบเดินทางต่อไปที่ร้อยเอ็ดนะครับผมยังไงก็ใช่ครับพรุ่งนี้งานสี่โมงเย็นด้วยต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างเฉียดฉิวนะครับยังไงก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับมากันนะฮะมากันนะฮะสวัสดีครับ
งานพรุ่งนี้สี่โมงเย็นด้วย พรุ่งนี้เจอกันที่ อ่าโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับ